สวัสดีค่ะทั้งห้า
ครับ
สวัสดีคร
คน
สวัสดีคร
ับ
อ่าแนะนำ
ับ
ครับ
ตัวหน่อยนิดนึง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เต๋าภูศิลป์จาก จี เอ็ม เอ็ม Music ครับผม
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเรา
บพวกเรา NEWCOUNTRY ครับ
นิวคันทรีครับ
ครับ
ค่ะเอาวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ น้องๆเอ่อก่อนเลยครับนี่คนที่เลยครับเชิญครับ
อา ครับก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นงานที่ดีมาก ๆ เพราะว่า
ครับ
อ่า มิจฉาชีพตอนเนี้ยต้องเรียก
ครับ
ว่า
เป็นปัญหาใหญ่
เปลี่ยนมาก
ทุกวัน
ๆเป็นปัญหามาก
เลยครับ
ๆ เป็นปัญหามาก
<laughs> ครับ
ๆ เอ่อ รู้สึกว่ายินดีมาก ๆ ครับที่ได้
ครับ
เอ่อ มาร่วมงาน Whoscall นะครับแอปพลิเคชัน
ครับ
Whoscall
ครับ
แล้วก็วันนี้เรามาพร้อมแฮชแท็กนะครับจับมือเพื่อนรักนะครับ
ครับ
ตัดสายมิตรร้ายครับ
ครับ ถูกต้องครับผมนี่ถูกต้องครับ <laughs> ครับ
ค่ะแต่ละคนเคยมีประสบการณ์กับแบบว่าเหล่ามิจฉาชีพที่โทรมาบ้างไหม
ครับ
เคย
อ่าเคยใช่ไหมครับ
เคยครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคย เพราะว่าบางทีเราก็ได้รับสายโทรศัพท์แปลก
ครับ
ๆ เบอร์แปลก
อืมอืมใช่ครับ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับพอโทรมาก็บอกว่ามีพัสดุที่ยังไม่
อ
อ่า
ได้ส่งบ้า
า
ครับ
งทั้งที่เราไม่เคยสั่งอะไรเลย ถามแบบว่าเป็น
ครับ
เป็นแบบคนรู้จักบ้าง อะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
ก็แบบ
เป็น เอส เอ็ม เอส มาบ้าง อย่างเงี้ยครับ
ใช่ ๆแต่เราก็
ครับ
ก็มีครับ
พออ่านข่าวมาพอรู้บ้าง อะไรอย่างงี้ครับ แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ที่แบบโดนหลอกโดยตรง อะไรอย่างงี้ ยังไม่เคยครับ
ครับ อืม
อ่าแล้วมีใครใครเคยมีประสบการณ์บ้างไหม
เคยจะมีแบบว่าเหมือน
เต๋า
เหมือน เหมือนโทรมาสักแป๊บหนึ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ตัดสายไปเลย
ไม่ใช่ละเออจริง
เออน้องเคยสมัครอันนี้ไหมคะ ก็ตัดสายเลยครับ <laughs> ตัดจบไปเลย
อืม ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วอย่างพี่เต๋ามีป่ะคะ
ครับ
มีประสบการณ์
คือคือจริงๆก็มีนะครับ คือช่วงแรกนะครับ ช่วงแรก ๆ ที่เริ่มมีพวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย คือเราจะก็จะชอบคุยกับเขาเนาะ ก็จะคุยไปเรื่อยไปเปื่อยเลย แต่ว่า คือคือหมายถึงว่าจนวันไหนที่เขามิจฉาชีพไม่โทรมา เฮ้ยทำไมรู้สึกมันขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
มีเพื่อนคุยเหมือนกันเนอะ
ใช่ ไม่แต่ว่าแต่ว่าคือมันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ เพราะว่านี่เรามาในงานแถลงข่าววันนี้ครับ ได้รับความรู้ตรงที่ว่าถ้าเราคุยกับเขาไปมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งดึงข้อมูลของเรารวมไปถึงเสียงของเรา
รู้ข้อมูล
แล้วก็อาจจะเอาเสียงเราไปทำ
อืม
เอ ไอ แล้วก็ไปแบบหลอกลวง
อา
พ่อแม่ครอบครัวคนที่เรารักก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัดสายไปเลยอย่าไปพูดจับต่อความยาวสาวความยืดให้เสียเวลานี่ก็รู้สึกแบบรู้สึกผิดกับตัวเองเหมือนกันที่แบบเฮ้ยทำไมเราไปคุยอะไรกับเขาไปเรื่อยไปเปื่อยจังเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับครับครับ
อืม
แต่ยังไม่เคยถูกหลอกกันโดยตรงใช่ไหมคะ
ยยังครับยังครับ
ยังครับ
อ่ะแล้วหรือว่าเรามีคนใกล้ตัวไหมที่แบบว่ามีประสบการณ์เพื่อนหรือว่าญาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่าเห็นข่าวครับ ก็บอกกับแม่ว่า ถ้าเกิดมีสายแบบ เขาเคย เขาเคยเล่า เล่าให้ฟังว่าแบบมี เอส เอ็ม เอส มา อย่างเงี้ยว่าให้ ให้กดอันนี้ดอกจันอันนี้ไป แล้วมันก็จะได้ เหมือนได้ เอ่อเหมือนได้แคมเพนได้คูปองส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคือแม่ก็จะไม่ค่อย
สิทธิประโยชน์อืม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 
ไม่ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรสักเท่าไร ก็บอกว่าไม่ต้องไปกดอ่าน ไม่ต้องคัดลอกลิงก์อะไรทั้งนั้นเลย ก็คือให้จบปัญหาตรงนั้นไป ใช่ครับ
อันนี้เหมือนยายผมเป๊ะเลยครับ
เออ
เออ
คือเหมือนยายผมจะรู้ก่อนผมอีกครับว่าแบบ
ยายเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย ตอนนี้มี
<chuckles>
<chuckles>
มิจฉาชีพนะ นู่นนี่นั่น ยายก็โทรมา
โทรมาเตือนใช่ไหม?
ต้าอา ต้าอย่าไป
<chuckles>
อย่าไปแบบกดไอ้นู่นไอ้นี่มั่วนะลูก ใครโทรมาอย่าไปรับเกินนี่
อืม <chuckles>
ๆ ๆ ๆ อะไรงี้ครับยายเขาก็จะคอยเตือนตลอด
เออ
อะไรเงี้ยครับ
เออ
ทั้งที่เราก็แบบ อา อ๋อ ๆ ๆ โอเคครับ โอเค
แสดงว่าคุณยายดูข่าวเยอะ
<chuckles>
คุณยาย โอ้โฮคุณยายดู
ดูข่าว
ครับ
บ่อยครับ
เออ
ไม่ล่าสุดนี้ผมโทรไปไม่รับแล้ว
ค่ะ
<chuckles> กลัว
ฮะ
คิดว่าเบอร์แปลก
เปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือเปล่า?
ยายลืมเมมเบอร์ว่างั้น
ลืมเมมเบอร์
เป็น
<chuckles>
เมมเบอร์คิดว่ามันแปลกแล้ว
งั้นไป
เออ
<chuckles>
ครับ
อ่ะถ้ากันเพราะฉะนั้นถ้ามีแอปนี้คุณยายก็จะแยกออกแล้วนะว่าอันไหน
ไม่ออกแล้ว
ถูกต้องครับ
หลานอันไหน
ใช่
ก็ต้อง
มิจฉาชีพ
ครับ
แนะนำให้คุณยายโหลด
ต้อง
เออหรือว่าจริงๆแล้วคุณยายมีอยู่แล้ว
อืม
ไม่แน่นะครับ เพราะคุณยายแต่ถ้า
เอาจริง ๆนะ คือที่บ้านผมอะ เขาโหลดแอปนี้ก่อนที่ผมจะโหลดอีกนะ
ว้าว อืม
ด้วยด้วยผมได้รับแนะนำมาจากคุณแม่คุณพ่ออีกที คือคุณพ่อคุณแม่ผมจะแบบติดตามข่าวสารหนักมากเรื่องมิจฉาชีพเนี่ย เขาจะโทรมาเตือนตลอด
อืม
แล้วคือกลับบ้านไปอีกทีคือ คุณแม่กำลังใช้แอป Whoscall อยู่ใช่ครับ
Whoscall
ซึ่งต้องบอกว่า
อืมดีมาก
จริง ๆ มันเป็นแอปที่แบบ เรียกว่าทุกคนน่าจะต้องมีติดโทรศัพท์มือถือเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบว่าป้องกันการโดนมิจฉาชีพหลอกได้ด้วย
ครับ
ใช่
นะ เวลามีคนโทรมามันก็จะขึ้นเตือนว่าแบบเบอร์นี้เป็นมิจฉาชีพ
ขึ้นเตือนเลยว่าเป็นเบอร์จากไหนอืม
อะไรอย่างเงี้ยทางที่ดี
อืมๆ
เป็นมิจฉาชีพ
คือเรา ไม่รับเลยดีกว่า ใช่ครับ
ใช่
รู้สึกว่ามิจฉาชีพเป็นภัยต่อสังคมยังไงบ้างคะในความรู้สึกของคุณ
โอ้ ก็อย่างที่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย อ่า ผู้เสียหายเนี่ยตก สองแสน กว่าคน อย่างเงี้ยครับนะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีแอป อ่า Whoscall เนี่ย ก็น่าจะต้องมีผู้เสียหาย หรือว่าผู้ได้รับแบบ
ใช่ครับเยอะมาก
แบบความเสียหายแบบนั้นเยอะมาก ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ใช่
เพราะว่ามีสถิติ
ก็เป็นภัยต่อสังคมนะครับ
ใช่สถิติโดนวันละ เจ็ดสิบล้าน นะครับ ถ้ามีแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้มากทีเดียวครับ
อืม ใช่ ใช่
อ๋อแล้วอยากจะฝากอะไรบ้างอะคะว่าแบบคือฝากอะไรไปยังแฟนคลับหรือว่าคน
ครับ
อืม
ทางบ้านว่าแบบเออเราควรทำยังไงนะถ้าแบบไม่ไม่ได้มีแอปนี้จริงๆหรือว่าแบบเราต้องระวังตัวยังไง
อืม
ใครโทรมาไม่
อ๋อ
ไม่ต้องรับเลยครับ
ไม่ต้องรับเลยใช่ครับ
ปิดเครื่องอะไรไว้เลย
อืม แล้วก็ในทางที่ดี ก็คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นเบอร์แปลกมา
<laughs>
อย่างเงี้ยครับก็สามารถโทรหาตำรวจได้เลย
ครับ
อืม
ก็เหมือนเป็น อ่า บอกข้อมูลไว้ แล้วก็แอป Whoscall ก็อาจจะแบบช่วยในการอัปเดตตรงนี้แล้วก็จะได้เบอร์ตรงเนี้ยไปเพิ่ม
ครับ
แล้วก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยคือมิจฉาชีพเพิ่มอีกหนึ่งเบอร์
ใช่ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เป็นการช่วยกันครับ
ครับๆ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ
แล้วของลูกฝั่งนั้นมีไงนู้นมีอะไรแนะนำไหม
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเลย
อยากฝากอะไรครับ
ผมก็ จริง ๆ ถ้าเกิดว่ามันแบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆหรือว่าเผลอรับสายไปแล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าคิดว่ามันแปลกใจจริงๆก็ให้รีบตัดสายไปเลยดีกว่าครับแต่ถ้าจะให้อุ่นใจจริงๆก็ให้โหลดแอป
อืม
Whoscall ดีกว่า
ครับ
อ่างั้นให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับให้ให้ทุกคนโหลดติดไว้เพื่อป้องกันกันแต่เนิ่น
ครับ ก็ฝากนะครับโหลดแอปพลิเคชัน Whoscall นะครับผม ซึ่ง เอ่อ ทางศิลปินของเรานะครับ Influencer ก็มีโค้ดมาแจกด้วยเนาะนะครับ
ใช่ครับ
ให้กับพี่น้องที่ เอ่อ อาจจะอยู่ในช่วงกลุ่มที่เปราะบางนะครับ ก็คือเป็น target แฟนคลับเราเลยเป็น
อืม อื
เป็นเด็ก
ม
เป็นสตรี เป็นกลุ่มผู้สูงอายุก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีแอปพลิเคชันนี้ครับ ก็เบาใจไปได้เลยครับผม
อืม
ครับ
ครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
อา <chuckles> ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ